วันนี้พาเพื่อนๆมาชมไผ่เหลียง ตัวนี้เป็นไผ่เหลียงที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ใบค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ก็ยังไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าเป็นไผ่จากเมล็ด ยังอยู่ในกระถาง ถือว่าเป็นไผ่ทางใต้นะครับ ตัวนี้ ผมเอามาปลูกที่จังหวัดสกลนครก็ฟอร์มเขาค่อนข้างสวยเลยทีเดียว เป็นไผ่ปล้องยาวนะครับ ปล้องยาวใบใหญ่ ใบสามารถนำมาห่อขนมบ๊ะจ่างนะครับ ตัวนี้สามารถนำมาห่อได้ แทงหน่อค่อนข้างดีนะครับ ชุดนี้ ผมแบ่งมา2ต้น ต้นหนึ่งลงดินแล้วนะครับ อีกต้นหนึ่งก็ยังอยู่ในกระถางอยู่ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ผมว่าใบเขาใหญ่ดี เทียบกับเก้าดาวนะครับ ด้านข้างใบเขาเก้าดาวต้นนี้จะเป็นต้นที่ชำป้องนะครับ คือเอาลำเขาประมาณขนาดประมาณนิ้วกว่า2นิ้วนะครับ เราตัดข้อแล้วก็ลงชำเอาไว้ก็แตกติดแล้วนะครับ เทียบกับใบไผ่ต่างกันเยอะนะครับ ขนาดใบ